ตายไหมกูตายไหม ตายไหม
บอกนี้รู้เรื่องอีกแล้ว ก็ไม่ขึ้นครับ
เดี๋ยว เฮ้ยปาจีนมันที่ข้างหลังข้างหลัง ขึ้นมาก่อนเลยสองตัวนั่นแหละขึ้นมาเลย เอา
ทีเดียว
หนึ่งสอง เอา
นี่กระดูกตัวมันใหญ่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ หนึ่งสอง โอ้โห
ถังไม่พอใส่ครับ ใส่ท้ายกันเลยทีเดียว นะครับ ทีมนี้ก็พงได้เยอะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี วันนี้ก็มาหาปลาอีกแล้วครับวันนี้ มาหว่านแห เหมือนเดิมครับที่นี่ ปราจีนบุรี วันนี้มาลงบ่อ10 ไร่ แพประมาณ35 แพ วันนี้มันลุ้นกันนะวันนี้ ได้ลุ้นอีกแล้ววันนี้ ไปดูหมายกันครับ ว่าเป็นบ่อแบบ ไหน ไปดูกันครับ เป็นบ่อเนื้อที่10 ไร่ครับตอนนี้ วันนี้รู้สึกว่าปลาขึ้นดีมากเลย บัตรวันนี้ 2,500 ครับวันนี้แพ้ละ 2,500 นี่ดูว่าจะมีไซส์ใหญ่ๆกี่ตัว ตอนนี้เห็นเขาบอกว่ามีปลา อะไรนะปลา คิดไม่ออก คิดออกได้บอกแล้วกันฮะ <laughs> น้ำสวยน้ำ ปลาค่อนข้างเยอะเท่าที่ดูด้วยสายตานะเดี๋ยวเวลาขึ้นมาจะได้ สักกี่คน เดี๋ยวอีกสักพักรู้เรื่องฮะ บ่อ10 ไร่ ลากดางมาเหลือเนื้อที่อยู่ประมาณ6 ไร่ครับตอนนี้35 คน มาติดตามกันฮะ ฝากติดตามช่องแนวไทยบ้านด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด ซับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม มีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวทางทีมงานจะ เอาลงให้ชมกันครับ ฝากด้วยนะครับ พื้นที่เป็นรูปตัว L เลยต้องใช้ดางลาก เพื่อกระชับพื้นที่เข้ามาให้มันเล็กลงให้พอกับคน35แพครับ ตอนนี้ทีมงานวางแหกำลังช่วยกัน ลากอยู่
ดังเขาจะได้ยิน
<laughs>
เอายังดึงยังดึงยัง เอาหย่อนๆนี้นะ
อ๋อดึงเชือกเลยลูด
ไม่ต้องให้มันตึงนี่ครับ
ดึงเลย
เดี๋ยวต้องหาเชือกหน่อยๆไหมหรือว่าจะรีบคล้องเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งดึงนะฝั่งนู้นไม่มีนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงแหนะฮะฝนลงแล้ว
ยังไม่ลงเลยฝนมาแล้ว
วันนี้หว่านปลา กลางสายฝนเลยทีเดียว
ภาษาลาวเอิ้นหมอกสร้าง
หมวกสร้าง
หมอกสร้างมาแล้ว
วันนี้ไม่ร้อนวันนี้เปียก
ไม่ของเชี่ยวานน้ำในบ่เว้ย เนี่ยไปหากันหลายเด้อ
ตอนนี้แพก็เริ่มเข้าจุด เรียบร้อยแล้วฮะ เหลือแต่รอเวลา น่าจะเริ่มลง8 โมงครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นศอกแล้ว <coughs> สั่งขึ้นศอกแล้ว เริ่มแล้วครับ จวดแรกเรามาดูกัน <coughs> นี่ใช้2ปากครับ ปากแรกแช่ไปก่อนโอ้โหปลาโดดโดดโดด เต็มแห เอาละครับจะเอาขึ้นหรือเปล่าครับแหนี้ แม่นขาดไปแล้ววะแห <laughs> ไผ่ครับ <coughs> ยกขึ้นเดี๋ยวรู้เรื่องครับ มีขาดต้องแหงานนี้ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห เต็มแหครับ
ฝนก็มาเลย
วานตากฝนแท้ <laughs> ฝนก็ตั้งเขามาอีกแล้ว
ดูนาวงู
โอ้โห ดอกนี้ กลับบ้านได้แล้วดอกนี้ <laughs> เดี๋ยวจัด
โอ้
เทียบ
เอา
โอ้ โอ้ย เต็มแหแล้ว ขึ้นมาแหแรก เซียนแหยิ้มแล้วแต่ละคน แหนี่ครับ โอ้กระพง เต็มแหครับ กระพงหนึ่งตัวแล้ว ปลากระพงไซส์ใหญ่แล้ว กระพงก็มีนะบ่อเนี่ย โห เต็มมายะแล้ว ยกไม่ขึ้นครับงานนี้โอ้โห <laughs> เดี๋ยวแล้วแหยกจะไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว บ่อนี้เซียนยิ้มแน่ครับ ขึ้นด้วยครับ <coughs>
กบ ไม่เข้าก็เยอะ
ขยมขึ้นตั้งงานนี้ <laughs> ต้องขยมขึ้น
พี่กบที่เห็นหน้าเมียไว้
ไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่ขึ้นครับ เอาไงครับเอาไง ขยม โอ้โห ขึ้นไม่สุดถ้าขึ้นแพ
โอ้แผลจะขาด
ขาดแน่อย่างเงี้ย โอ้โห หอบขึ้นกันเลย โอ้โห เต็มแหครับ <coughs> ดูแหนี้บ้าง
อ๋อโพสต์ฝั่ง
แหพิพัฒน์ครับ โอ้โห เต็มเชื้อ ลุ้นแหป่าดอนนะ ขนาดตีนแหเปิดนะฮะดอกนี้ โอ้โห เต็มแห ยี่สุก ล้วน
200 บวกแล้วมั้งเนี่ย
เอาตัวที่อยู่แล้ว เต็มไหมล่ะ นี่ไซส์สวยๆนะ อุ้มปุย บนลง
บนลงครับ
หัวเขาพอดีเลย
โอ้เฮียตีนเฮียเปิดไลน์
ป๊าบ
ตีนเฮียเปิดเยอะ
นี่ขนาดเปิดนะ
ลากมากิน
มันก็ลากเลยทีเดียว
เจ๊ลากมากินนะ ลากกินลากกินอย่างเดียว
หมดยัง เบาแตกแตกแตก
ดอกนี้ฮะ
หนึ่งสอง เอา
นี่กระดูกตัวใหญ่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ หนึ่งสอง โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยปากต่ำนั่นแตกไม่สุด
ต้องเดินขึ้นไปก่อน
โอ้ยกระสอบปุ๋ยไม่พอแล้วชิบหาย
3 ลูกเลยมีก็ของปุ๋ย
ได้เป็นกระสอบก็งวดนี้ <laughs> ดอกนี้
โอ้โห มึงนอนดีว่ามึงพักก่อนมึงนอนก่อน
ปวดเมื่อยเลย
โอ้โห กูรู้ละทำไมมึงถึงดำนานนักอะ ลูกพี่ มาบึง25
20ไหมนี่
20 ตัวหรือ20 โล
20 ตัว
<laughs>
กิโลไม่ต้องถามยังไงก็เกินอยู่แล้วแหละทุกปลาแหรุ่นนี้
โอ้ น้ำจะตุย
ไหม
โอ้แค่นี้แล้วมั้ง
มีกระพงสักตัว
มีศพล้น
ดึงนิดดึงนิด
มีไซส์ใหญ่
ไม่มีกระพง
รวมเลย
ขึ้นมา
สีทองด้วยสองตัว
โอ้
นี่แน่
อุ้มขึ้นเลย
ถ้าเราดึงอ่ะมันยังไงมันก็ไม่เข้าเพาเยอะ เพราะว่ามันมีไม้ ถ้าเราดึงอ่ะ
ล้นเขา
อืม
ฮะ ล้นเขาเลยไงโอ้พูดไม่เพราะเลยอ่ะเราจะลง YouTube มันเนี่ย หมดละแห
ก็กิน
เดี๋ยว ไม่เข้าเมื่อกี้ โอ้อยู่ข้างล่าง
แต่ไม่มีขยะ
เดี๋ยว เฮ้ยปลาจีนข้างหลัง ขึ้นมาก่อนเลยสองตัวนั่นแหละขึ้นมาเลย เอา อีเอ้ยออก
หามขึ้นแล้วแหเนี่ย
เฮ้ย ออกเอ้ม
โอ้ย
เอ้ย
ขาดไปแน่ อืม
เอา ใหม่
อืม
โอ้ยแล้วเจ๊ โอ้ยอุ้มล่าง
เอา
โอ้ไปตรงล่าง
มาใจจีใจดำไป ตายไหมกูตายไหม ตายไหม
อืม ปักมือเข้า
ว้า อันนี้นะ
ไอ้คนไม่มี
เอาวางก่อนเดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ
เรียบร้อยครับแหเนี่ย
เดี๋ยวสิค่ะ อยู่ข้างล่างนี่นะ ยกมาแล้ว
โอ้โหอยู่ข้างล่างอีก ดอกนี้รู้เรื่องอีกแล้ว ก็ไม่ขึ้นนะ เต็มเปี้ยเลย
กระพง พี่หนุ่ยได้กระพงอีกแล้ว
โอ้โหกระพง
ได้กระพงอีกแล้วหนึ่ง
กระพงฮะ
แล้ว
ครับตอนนี้เซียนแหก็ เริ่มทยอยขึ้นแล้ว ปลายังไม่หมดนะเซียนแหยอมแพ้แล้ว ปลาเยอะมากเลยบ่อนี้ครับ แต่เซียนแหยอมก่อน มันก็เหลือยังไม่กี่คนนะตอนนี้ เซียนแหหมดครับปลาไม่หมดนะตอนนี้ หลายหลี
คนสีนี้ปลา มือปลานี้คน
ชั่ว
มือนี้คนสีนี้ปลา
มือ
สีนี้ปลา
ป่าไว้ก่อนอันนี้คนสิไว้ก่อนป่าได้เนาะ
มันบ่มีแห้งแล้ว
หมดแห้งก่อนเดี๋ยวปลาไหลหลี
ลองติ กับเขาก็บ่มีกินมา
ปล่อยเลยนี่ปล่อยเลยเบ็ดมันพักแล้ว
ไหลแล้ว
หน้ามุนมากบ้องหน้า
พอแล้วพอแล้วไป
ไปลงไป
เข็นไปเลยเข็นไปรถ
โอ้ปลาตัวนี้
ไม่ขาด150 โล
โอ้จะฟังไม่ได้แบบนี้
น่าดันออนก่อน
ลงมาเลยลงมาเลย
กระพงอะไรกระพงพก หาง
อุ้ย อันนี้เซียนแหยิ้มทุกคนนะตรงนี้
น่าจะบวชนะวันนี้
ไม่น่าจะมีใครบวชนะ
ถ้ามีใครบวชก็
เอาดึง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 กันออกไปหน่อยจะได้ไอ้นี่ดึงได้
เอามากกับทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ใช่
ลงไปคืนแล้ว
ไอ้เปิดดูเลยปลากระพง
ครับทีมงานจากบอวินครับ ถังไม่พอใส่ครับ <laughs> ใส่ท้ายกันเลยทีเดียว ครับ ทีมนี้ก็พงได้เยอะครับ ได้จะตัวครับประมาณ15ตัวกระพงแล้วทีมนี้หมานสุดๆ อันนี้ของทีมงานนะ โอ้โห ไม่น่าไหวอ่ะ ยกไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว มุมนี้มุมเดียวเอา
มาลองเนี่ยนะ จริงเหรอ โอ้ยปวดแขน เข้าทีละช่องเอา หนึ่งสอง ยังไม่ขึ้นเอาอีกน้อย หนึ่งสองโอ้โหเหี้ย หนึ่ง
ไม่กว่านี้ได้หรอ
เล็บปิ้นเลยทีเดียว